เรียนท่านรองผู้อำนวยการสุกิจสหชาติ รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีประธานในพิธี คณะผู้บริหาร ครูบุคลากรทางการศึกษา และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาผู้เข้าร่วมอบรมทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย มีวินัยจราจรสวมหมวกนิรภัย 100% ประจำปีการศึกษา 2567 จัดขึ้นในวันพุธที่ 11 กันยายน 2567 ณ ห้องโสตทัศนศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีครับ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย ตลอดจนการตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตและทรัพย์สิน ที่จะไม่สูญเสียไปกับความประมาท หรือการละเลยวินัยจราจรครับ กระผมอานนท์ลีศรีคำครูสาขาวิชาสามัญสัมพันธ์ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้จะประกอบไปด้วยพิธีเปิดการบรรยายพิเศษในประเด็นที่น่าสนใจประกอบไปด้วย การเสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติเหตุ โดยวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอุดรธานี ถัดมาจะเป็นหัวข้อเทคนิคการขับขี่เชิงป้องกันอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ โดยวิทยากรจากโรงเรียนสอนขับรถยูเซฟอุดรธานี ในภาคบ่ายนะครับ จะเป็นการบรรยายในหัวข้อ เทคนิคขับรถอย่างปลอดภัยความเสี่ยง และสภาพการเกิดอุบัติเหตุ พร้อมกับสาธิตการขับขี่รถจักรยานยนต์ให้มีความปลอดภัย โดยวิทยากรจากห้างหุ้นส่วนจำกัดนัดมอเตอร์เซลครับ และบัดนี้พร้อมแล้วที่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านรองผู้อำนวยการสุกิจสหชาติ รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ประจำยังแท่นพิธีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงาน และกล่าวเปิดโครงการขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญคุณครูพัฒพลวรรณทองสุข หัวหน้างานปกครองในนามคณะกรรมการดำเนินงาน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการขอเรียนเชิญครับ ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้ ซึ่งท่านจะยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับ เพื่อที่จะมอบของที่ระลึกให้แก่ท่านวิทยากรครับ ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรที่ให้เกียรติมาให้ความรู้แก่ลูกๆนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีของเรา ขึ้นรับมอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ ท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรอุดรธานีขอเรียนเชิญครับ ท่านที่2นะครับโรงเรียนสอนขับรถยูเซฟอุดรธานีขอเรียนเชิญครับ ท่านที่ 3 ขอเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทนัดมอเตอร์เซลอุดรธานีขอเรียนเชิญครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี คณะผู้บริหารวิทยากร และคณะครูทุกท่านร่วมบันทึกภาพกันด้านบนเวทีขอเรียนเชิญครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ และพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเข้าสู่บรรยากาศของการอบรมนะครับ เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่จะนำไปสู่การเสริมเกราะป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของลูกๆนักเรียนนักศึกษาทุกคน โดยเฉพาะการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัย และมีวินัยจราจร วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอุดรธานี ขอเสียงปรบมือและต้อนรับท่านวิทยากรครับ
อาชีวะครับ วันนี้ตำรวจมีเงินมาให้คนละ1 ล้าน1 ล้าน1 ล้าน